ตอนเริ่มใหม่ๆนี้ตัวผมนี่ไม่มีอะไรเลยมีเงินอยู่แค่ สองหมื่นห้าพัน บาทกับตู้ออกตัวหนึ่งแค่นั้นเองจะตัดก็ต้องใช้กรรไกรโยกตัดมีแค่คอม้าตัวเดียวก็ใช้โยกเอาโยกเอาไปทำไปอย่างนั้นเช้าตื่นขึ้นมาก็หนวกหูชาวบ้านทำไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเจอวิกฤตน้ำท่วม ย้ายไปอยู่พัฒนาการสิบเก้าไปเซ้งตึกแถวเอาหลังน้ำท่วม สองเจ็ดสองแปด เศรษฐกิจมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นมันก็มีงานเพิ่มมาเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มนี้ส่วนใหญ่ก็รับงานจากหน้าร้านแล้วก็ลูกค้าที่ทำแล้วก็บอกต่อไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมาสร้างโรงงานสร้างโรงงานนี่เราก็ไม่ได้มีเงินมากอะไรก็ต้องอาศัยเงินกู้จากธนาคารตอนนั้นกู้มานี่สิบสองล้านพอกู้เสร็จสร้างเสร็จปุ๊บเราก็เจอวิกฤต สี่สิบ ฟองสบู่ปรากฏว่าไม่มีงานทำทั้งโรงงานนี่ว่างเปล่าหมด หลังจากนั้นสักปีสี่สองพอดีมีคุณตันร้านอาหารบุฟเฟ่ของของคุณตัน โออิชิก็มาจ้างทำสาขาสองที่แดนเดลมิดแล้วก็ให้งานมาตลอด ก็ทำให้ฟื้นตัวสิบล้านบาทนี่เราสามารถใช้เวลาแค่เดือนเดียวสามารถผลิตผลิตได้ถึงสิบล้านซึ่งสมัยนั้นก็มีทั้งฮอตพอตก็ดีโออิชิก็ดีแล้วงานนอกต่างๆก็ดีก็เข้ามาแบบรวมๆสิบล้านเราก็ทำได้ เสน่ห์ของเราก็คืองานนี้ผลิตด้วยฝีมือประดิษฐ์ประดอยคือเป็นฝีมือที่ค่อนข้างต้องใช้ความอดทนกับมันนะถึงจะทำสำเร็จ ส่วนใหญ่จะลงไปดูแลเองตลอดนะเรื่องการช่างการฝึกช่างใหม่ๆเราจะจับอันดับแรกเราจับให้เขาขัดให้เป็นขัดให้สวยหลังจากการขัดพอจะได้เราก็จะฝึกเขาเชื่อมเชื่อมการประกอบหลังจากนั้นก็ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ว่าต้องจับให้ได้เข้ามุมจับให้เข้ารูปจัดให้ได้ฉากพวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องต้องคอยฝึกคอยคอยสอนเขาอยู่ตลอดเวลาคือสอนเขาทำงานให้ละเอียดแล้วเขาจะเป็นคนละเอียดตลอดไป น่าเชื่อถือไว้ใจได้เก่าในวงการครัวสเตนเลสมีประสบการณ์ยาวนานกว่า สี่สิบสาม ปีไม่ปิดหนีหายไปไหนแน่นอนดูแลตลอดอายุการใช้งาน